พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง 1 ปีที่ผ่านมาว่า Yamaha มีแผนจะปรับโฉม YZF-R3 YZF-R25 หรือไม่ในปีนี้ ตั้งแต่ต้นปีนะครับผมตอบอย่างชัดเจนว่าในปีนี้ Yamaha YZF-R3 นั้นจะยังคงโฉมเดิมต่อไป และจนถึงขณะนี้ก็ยังยืนยันคำตอบเหมือนเดิมครับว่า R3 นั้นจะไม่มีการเปลี่ยนโฉมในปีนี้อย่างแน่นอน 100% ภาพเหล่านี้เป็นภาพ render หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ทำขึ้นมาเพื่อการโชว์เท่านั้น หลายคนที่ดูแล้วอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นภาพจริงนะครับ เพราะว่าเป็นการทำขึ้นมาเพื่อการโชว์เปรียบเทียบต่างๆ ให้หลายคนได้ดูว่าถ้า R25 มีโฉมแบบนี้จะโดนใจหรือไม่สำหรับการเปลี่ยนแปลง YZF-R3 โฉมใหม่นั้น ต้องรอดูการเปลี่ยนแปลง YZF R25 ของอินโดนีเซียก่อนครับว่าจะเปลี่ยนโฉมเมื่อไหร่และอย่างไร ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มีกระแสข่าวสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของ YZF R3 จะมีการปรับสูงขึ้นเป็น 350 cc หรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าเครื่องยนต์ของ R3 นั้นจะยังคงเดิม 321 cc จากการตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานของเครื่องยนต์แล้ว ยืนยันนะครับว่า R3 นั้นจะทำได้เพียงแค่ 321 cc เท่านั้นครับ ถ้าจะปรับเพิ่มเป็น 350 cc นั้นอาจต้องมีการเปลี่ยนบล็อกเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งคาดว่าไม่ใช่โฉมใหม่นี้อย่างแน่นอน ต้องรอมาดูต่อไปในอีก 2 หรือ 3 ปีข้างหน้า นอกจากนี้แล้วยังมีคำถามเกี่ยวกับการที่มีกระแสข่าวออกมา ว่ามีการปล่อยข่าวเรื่องของ 3 สูบเรียง บล็อกใหม่ 300 cc ของ Yamaha เป็นไปได้หรือไม่ ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการปล่อยข่าว 3 สูบเรียงของ YZF R3 YZF R25 นั้นเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้ เครื่องยนต์ยังคง 2 สูบเรียงเหมือนเดิม กระบอกสูบไดอะซิลให้พลังแรงม้าที่อาจจะปรับเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย ปัจจุบันนี้ YZF R3 นั้นมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 42 แรงม้า ตัวใหม่อาจจะมีการปรับเพิ่มแรงม้าขึ้นไปอีกเล็กน้อยครับ ขึ้นอยู่กับว่าทาง Yamaha จะมีการติดตั้งวาล์วแปรผัน VVA หรือไม่ เพราะถ้าหากว่ามีการติดตั้งวาล์วแปรผัน VVA จะทำให้พลังเครื่องยนต์ในรอบกลางส่งถึงรอบสูงสุดได้อย่างเร็วมากขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น แรงม้าสูงสุดจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ นอกจากนี้แล้วหลายคนยังสอบถามเข้ามาถึงคันเร่งไฟฟ้า หรือว่าคันเร่งที่มีลิ้นปีกผีเสื้อแบบไฟฟ้านั้นจะมีจริงหรือไม่กับ YZF R3 ซึ่งถ้าหากว่า R3 มีคันเร่งไฟฟ้าจะมาพร้อมกับโหมดขับขี่อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่านะครับต้องมาดูกันต่อไปว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร Traction Control นั้นมีให้หรือไม่รวมถึง Upside Down หน้า ซึ่งในกระแสข่าวล่าสุดยังยืนยันครับว่า Upside Down หน้าจะมีมาให้อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่ตามกระแสข่าวที่บอกว่าเป็น Upside Down ของ YZF R6 หรือว่า R6 เพราะว่า Upside Down ของ R6 นั้นจะมีราคาสูงมาก ปรับได้ 3 จุดนะครับ ทั้ง Compression Damping Rebound Damping และก็ Spring Preload Upside Down ของ R3 เป็นแบบธรรมดาครับ อย่างไรก็ตาม Ninja 250 Ninja 400 โฉมใหม่ ขณะนี้เป็น Telescopic ธรรมดา ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า R3 จะเป็น Upside Down หรือไม่ครับ